โอเคครับก็ อันนี้ผมยืมรถนะครับ ตัวเทคแม็กมาขี่เล่น <laughs> ขอบอกว่าขี่เล่นนั่นแหละถูกแล้วนะครับ อ่า เพราะว่าตอนที่ผมขี่นะที่ออกที่มันตัวธรรมดาธรรมดามันก็ nmax ธรรมดานั่นแหละนะครับโอ้ เดี๋ยวเราไปลองตัว Y E C V T กันดีกว่า เราต้องไปขึ้นเนิน ขึ้นเนินลงเนินนะครับ ดูซิความต่างมันจะไปขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะกดไม่กด shift แล้วก็จะกด shift ให้ดูนะครับ อ่ะมาครับเพื่อนๆผมเจอทางแล้วนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะขี่ขึ้นไปโดยการกด shift shift แบบเต็มเลยนะเออ เดี๋ยวจะประมาณพอถึงโค้งนั่นน่ะเดี๋ยวผมจะพออ่าระหว่างผมจะมีสองรอบรอบแรกกด shift รอบสองไม่กด shift เดี๋ยวมาดูกันนะครับ จะขึ้นไปถึงเสาไฟตรงหัวโค้งแค่นั้นผมก็พอแล้วนะเออมา โอเคผมจะไม่เร่งรอบนะครับจะ บิดแล้วก็คือ shift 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 ขึ้นไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะจับเวลา ไอ้ start stop นี่มันแบบแหมทำการไวเกินนะฮะ ขอปิดก่อนมา สามสองหนึ่งไป ก็นะครับถึงเส้นนี้อ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เป็นไง ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวกลับลงไปดูนะครับแล้วก็ลองไปกด shift ดู ที่เดิมนะครับผมจอด เอาล้อตรงนี้นะครับมา อันนี้ก็คือจะไม่กด shift ขึ้นนะครับจะไม่ดัน shift ขึ้นมา สามสองหนึ่งไป รถค่อนข้างที่จะขึ้นอืดนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ขึ้นได้นะครับ อ่ะประมาณนี้อ่าประมาณนี้นะครับเป็นไง ได้กี่วิ อันนี้ผมไม่รู้นะแต่ผมจับวิให้ไว้ให้ก็ประมาณนั้นระหว่างความแตกต่างระหว่างมีอ่าตัวกด shift กับไม่กด shift มาครับก็ ตอนแรกว่าจะเอาแค่ T mode ใช่ไหมเออทีนี้ผมเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะอยากรู้แหละอ่ะว่าถ้าผมใช้ S mode ขึ้นเนินเนี่ยมันจะต่างจาก T mode ยังไงบ้างและ T mode Shift นะครับอ่าเอาเลยนะครับไหนๆมาแล้วก็เอาให้สุดเลยเนาะไป่ะ มา ที่เดิมนะครับเป้าหมายเดิมสามสองหนึ่งไป ไม่ชิปครับตอนนี้ไม่ชิป อ่า ได้เท่าไหร่นะครับดูเอาเลยนะครับผมไม่รู้ เวลานะครับผมไม่รู้เวลา มาครับ S mode กดชิป ไม่เด้งรอบนะครับ ไป ถึงแล้วครับโอเคเป็นไงบ้างนะครับใช้เวลาเท่าไหร่ ถ้าขึ้นและใช้เวลาน้อยคือมันเร็วกว่านะครับ แต่ถ้าใช้เวลาเยอะกว่า อันอื่นๆก็แสดงว่านั่นแหละนะครับมันขึ้นช้ากว่า ต่อไปเดี๋ยวจะลองอ่าไหลดูนะครับ จะลองแบบ ใช้ชิปเนี่ยเป็นตัวสร้างแรง engine brake นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ผมจะขี่จากนี่ปล่อยไหลปล่อยไหลนะไปถึงเส้นนู้นเดี๋ยวผมจะลองกดชิปไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงประมาณเส้นที่ผมสตาร์ทใหม่ตา ปล่อยไหลนะครับปล่อยไหล อ่า อ่าหน่วงไหมนะครับอ่า ได้เท่าไหร่นะครับได้เท่าไหร่ เดี๋ยวขึ้นไปใหม่เดี๋ยวขึ้นไปใหม่ ดูเสียงรอบมันแบบสะใจจริงๆนะมันเหมือนติดเทอร์โบจริงนะ มันเหมือนติดติดเทอร์โบจริงนะ ไม่แปลกที่แบบอินโดเขาบอกเทอร์โบเออมันเหมือนติดเทอร์โบ ไม่ใช่แบบพุ่งปีนเหมือนติดเทอร์โบแต่มันก็คล้ายๆกันแหละมันก็คล้ายๆกันแต่ว่าแบบยังไงดีอะ เข้าใจความว่ารอบเครื่องไหมเวลาเทอร์โบมันบูดมันบูดขึ้นประมาณนั้นแหละเออเข้าใจอยู่ แต่ว่าไม่ใช่เทอร์โบอ่ะดีแล้ว <laughs> มาอันนี้ผมจะไหลลงไปเรื่อยๆนะครับ มาปล่อยไหลเลยนะครับ ไม่มีแรง engine brake นะครับปล่อยไหลเลย วิววิวเลย <laughs> อ่านั่นแหละนะครับอ่าได้เท่าไหร่นะครับถ้าเวลามันเยอะแสดงว่ามันมีหน่วงแต่ถ้ามันเวลามันเร็วกว่ามันไม่มีหน่วงอ่า engine แรง engine brake มันไปเลยนะครับประมาณนี้นะครับ อ่าต่อไปอ่ะไหนๆก็ไหนๆเอามาให้มันสุดไปเลยลงเนิน ลงเนินบ้างแบบไหลๆนะครับ คนจะได้รู้กันนะครับว่า มันยังไงนะครับเวลาขี่ลงเนินอะไรเงี้ยจะได้ เอาไปทำเป็นอ่าจะได้รู้ว่าจะต้องใช้โหมดไหนลงเนินขึ้นเนินยังไง โอเคนะครับ อ่า โอเคต่อไปลงเนินบ้างนะครับ มาต่อไปชิป ลงเนินนะครับ ปล่อยไหลเหมือนเดิมนะครับ ผมรู้สึกว่ามันไม่หน่วงเลยวะ <laughs> เอาเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเพิ่งมาหน่วง เอามาเอาใหม่เอาใหม่นะครับเอาใหม่ มา เออเนี่ยช่วงนี้มันไม่หน่วง ไม่หน่วงเนี่ยมันจะมาหน่วงตรงเนี้ยเพื่อนว่าได้ยินเสียงละเอียดไหม เออว่ะ เอ้ยเดี๋ยวผมลองลอง T mode แป๊บนึงเนี่ย ผมลอง T mode ก่อนนะทำไมมันรู้สึกแปลกๆระหว่าง S mode กับ T mode เหมือน S mode อ่ะมันจะ ไม่มีหน่วง ไม่มีแรง engine brake เลยตอนแบบไหลลงมา ให้เดี๋ยวนะลองดูสิ แต่พอมันมีหน่วงปุ๊บแหมล้อเอียดเลยนะ ไป เออเนี่ย เออจริงด้วย T mode มันรู้สึกว่าแรง engine brake มันจะมาไวกว่า S mode ซึ่ง S mode ถ้าผม ได้ยินมาไม่ผิดนะ ถ้าผิดเดี๋ยวเดี๋ยวผมแก้ให้อ่ะถ้าผมได้ยินมาไม่ผิดก็คือ S mode เนี่ย มันจะเหมือนเป็นการยืดรอบออกไปอ่ายืดรอบออกไปให้มันแบบ หน่วงหน่วงแบบนานๆหน่อยอะไรเงี้ยเออแบบ ไปได้แบบไกลๆหน่อยแต่ถ้า T mode เนี่ยมันเหมือนจะแบบ เข้าใจไหมเหมือนเหมือนชามแบบมันจะ หุบ แล้วค่อยๆบานเนี่ยช้ากว่า T mode นะแต่ถ้า S mode มันจะ ชามเนี่ยเข้าใจไหมอันนี้คือชามแล้ว แล้วอ่า อ่าเบลตัวสายพานเนี่ย มันจะหมุนอยู่อย่างงี้มันจะ บานเร็วกว่า เท่าที่ผมเข้าใจนะอ่า ก็คือรอบ รอบต่ออัตราทดแรงมันจะยืดออกไป อ่า แต่ถ้า T mode มันจะหด แล้วรอบมันจะมาไว แรงบิดจะเยอะ อันนี้ตามที่ผมเข้าใจ ถ้าถูกผิดยังไงเดี๋ยวผมแก้ให้ เพราะนี้จริงๆผมก็ไม่ได้ลองละเอียดอะไรมาก มันค่อนข้างเวลาจำกัดเนาะ ตอนนี้ผมก็ยังอยู่บูสกายอยู่ ไม่รู้ว่าใครได้ดูคลิปอะไรอะไรหรือยังนะ เออ อันนี้ผมก็มาขี่ลองให้ ลองอัตราเร่งด้วยไหม ลองด้วยไหม อ่า เอา เอาตรงไหนดี โอเค เส้นนี้แล้วกันนะครับ ลองอัตราเร่งนะครับ ระหว่าง T mode กับ S mode ขยันดับเนาะ จอดปุ๊บดับปั๊บเลยเออ เออ ไม่เหมือนต้อง ไม่เหมือนรุ่นก่อนๆต้องรอแบบสามวิสี่วิอะไรเงี้ย อันนี้แบบหยุดปุ๊บไปแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะ ตั้งแต่ป้ายนี้ จนถึง อ่า ป้ายสีน้ำตาลก่อนอันสุดท้าย อ่า ผมจะหยุด ผมจะเบรก ใครเร่งได้เร็วกว่าคนนั้นชนะ <laughs> โหมดนั้นชนะ จะได้ไปรู้กันไงว่า เออ ถ้าออกตัวไฟแดงกูจะใช้โหมดไหนดี <laughs> ป้ามา เส้นนี้นะครับ เส้นนี้ แล้วก็ไปถึงป้ายนู้น มา อันนี้จะขอเร่งรอบหน่อยนะครับ แล้วก็จะกระแทกคันเร่ง ไป โอเคนะครับ อันนี้ผมจะไม่กดชิปนะ เพราะว่า กดชิปมันจะมีความต่างนิดนึงในเสี้ยววินาที <laughs> ก็ไม่อยากจะกดชิปเท่าไหร่ มา S mode นะครับ ต่อไป S mode โอเคมาครับ ต่อไป S mode นะครับ S mode โอเค ประมาณนี้นะครับ เวลาได้เท่าไหร่ดูเอาเองนะครับ เวลามันไม่เคยโกหกใครอยู่แล้วนะครับ อ่า ตามนั้นนะครับ ทีนี้ก็รู้แล้วใช่ไหมว่าออกตัวไฟแดงจะออก ออก ออก ออกโหมดไหน <laughs> เออ แต่ว่านะ รถ หนึ่งร้อยห้าสิบซี มันก็ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับฟ้ากับเหวเหมือนกับพวกตัว ตัว ตัวพันใช่ไหม เออ ก็เข้าใจมันนิดนึงนะ ถ้าพวกตัวพันเนี่ย โอ้โห เห็นผลต่างแน่นอน ระหว่างแบบ โหมดหนึ่งโหมดสองโหมดสามอะไรเงี้ย เออ ถ้าโหมดแรกแบบแรงๆก็โคตรแรงแบบบิดที่ก็แบบเหิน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  พอโหมดสามปุ๊บอ๋อกลายเป็นลูกแมวซะงั้น ประมาณนั้น โอ้แต่ G mode นี่มันแรงจริงนะ แรงนะไม่ใช่เร็วนะ แรงเฉย เออแรงฉุด ได้อยู่แต่ก็มันไม่ได้ขนาดรถเกียร์หรอกนะ พูดตรงๆว่ามันไม่ได้ขนาดรถเกียร์แต่มันก็มีแรงฉุดเยอะกว่า เอ ที ทั่วไป ไป จากนั้นก็เปลี่ยนเป็น โหมดนะครับ อ่า ไม่ค่อยรู้สึก เป็นอย่างที่ผมคาดเดาจริงๆนะว่าอ่า ถ้า ถ้ารถรอบสูงไปแล้ว มากด booster อ่า booster สักมันความเร็วหลักร้อยกิโลขึ้นไปเนี่ยพอเรากด booster ปุ๊บ มันจะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่อ่าแต่ถ้าตอนเนี้ย กดเลยโอ้โหพุ่งเอาเลยอ่ะพุ่งจริง ไอ้แต่ S โหมดกดไม่ค่อยพุ่งนะต้องเป็น P โหมด P โหมดพุ่งอ่ะ ตัดหน้าผมซะงั้น โอเคนะครับเดี๋ยวผมย้อนกลับ ผมว่า P โหมดอ่ะ P โหมดขับสนุกสุด จริงๆนะถ้า อยู่ในเมืองอะไรเงี้ยเฮ้ยโคตรสนุกเลย T mode มันดึงอ่ะมันดึงแบบเห็นๆอ่ะแต่ถ้า S mode มันไม่ค่อยดึงแต่ว่ามันจะรอบมันจะยืดออกไปอ่ะมันจะค่อยๆเพิ่มมา แต่ถ้า T mode มันจะแบบวืดแล้วก็สักพักหนึ่งอ่ะอันแล้ว ไม่ไม่ ไม่ไหลอ่าแต่ S mode นี่มันไหล แต่ถ้าออกตัวนะ T mode ดึงเห็นเห็นอ่ะแป๊บเดียวขึ้น อ่า T mode จะประมาณแถวนี้ แต่ถ้า H mode โอเค เดี๋ยวลอง S mode นะ ทดสอบ เอ บี เอส ไหนอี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  อย่าท้าผมกำล้อหน้านะอย่าท้านะผมไม่ทำแต่ถ้าเป็น S mode ความรู้สึกก็คือมันจะค่อยๆมา มันจะค่อยๆมา พวกแอบลอยไปขี่ <laughs> อ่า โอเคจอดคุยกันแป๊บหนึ่ง เป็นอย่างที่ผมพูดจริงๆแหละ อ่าโอเค สรุปความรู้สึกนะ T mode มันจะเร่งดีมาก ติดมือมากถ้ายิ่งกด shift หรือกด boost เนี่ย มันจะยิ่งโคตรแบบดึงเลยอ่ะเออมันยิ่งโคตรดึงดึงกว่าพวกรถ หนึ่งร้อยห้าสิบซี อ่าพวกออโต้นะทั่วไปอ่า แต่ถ้าเป็น S อ่าไม่ใช่เอา T mode ก่อนแต่เมื่อเราขี่ไปสักระยะหนึ่งสักประมาณความเร็วประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เนี่ยผมจะรู้สึกว่ามันตื้อๆแล้ว ก็คือแบบมันพุ่งพอไปถึงจุดหนึ่งปุ๊บตื้อ ไม่ค่อยขึ้น อ่าไม่ค่อยขึ้นแต่ถ้าเป็น S mode แต่ถ้าเป็น S mode ความรู้สึกเวลาบิดมา เกือบไปละเกือบไปละเกือบไปละ เกือบไปแล้ว ถ้าเป็น S mode <laughs> โทษทีขำ ถ้าเป็น S mode คือเวลาผมบิดปุ๊บมันจะรู้สึกอ่ามันจะพุ่งพุ่งในระดับแบบ ทั่วไปแต่มันจะมาเรื่อยๆอัตราเร่งมันจะมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบ มันก็ยังจะไปเรื่อยๆจนถึงหลักร้อย ร้อยสิบ มันจะถึงเริ่มเริ่มรู้สึกตื้อส่วนการกดชิป ใน S mode ช่วยได้ตอนอัตราเร่ง ตอนเร่งแรกๆช่วยได้เหมือนกันแต่จะไม่ค่อยรู้สึกกระชากเหมือนกับ T mode ตามความรู้สึกของผมนะ ตามความรู้สึกของผมวงเล็บตัวโตๆนะอ่า มันจะไม่รู้สึกกระชากเท่าไหร่ นั่นแหละนะครับแต่คือ รอบมันไม่อั้นถ้าเพื่อนๆมา T mode แล้ว ความเร็วสัก เจ็ดสิบ แปดสิบ เนี่ยผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนเป็น S mode อ่ามันจะช่วยไปต่อได้อ่าประมาณนี้ ส่วนเรื่องกดชิปความเร็วสูงๆความเร็วต้นไม่ต้องพูดถึงความเร็วต้น ออกตัวกดชิปแม่งไปเลย มีสามใส่สามรับรองคุณมันแต่ ถ้าเป็น รอบสูงๆรอบสูงๆอย่างเช่นความเร็วอ่ะประมาณสัก อ่าเก้าสิบร้อยหนึ่ง คุณกดชิปอันนี้ผมขอพูดตรงๆว่าอาจจะไม่ค่อยเห็นผลต่างเท่าไหร่ อ่า จะไม่ค่อยเห็นผลต่างเท่าไหร่ในกรณีแบบทางตรง ทางตรงหรือลงเนินนะอ่าทางตรงหรือลงเนินจะไม่ค่อยเห็นผลต่างเท่าไหร่ก็คือรู้แหละล้อมันเด้งขึ้นแต่ รถมันไม่ได้ดึงให้มันไหลแบบเข้าใจไหมแบบจะแซงรถต้องแบบวุดพุ่งไปงี้ไม่ใช่มันก็จะปื๊ดแล้วก็วุดค่อยๆไปแหละค่อยๆไปอ่ามันก็จะค่อยๆไปแต่ก็ เหมือนเราไม่ได้กดชิปเท่าไหร่ <laughs> อันนี้ต้องพูดจริงๆอันนี้ต้องพูดจริงอ่า นั่นแหละนะครับแต่ถ้าเนี่ยยามขึ้นเนินอย่างเงี้ยเรามาสักร้อยหนึ่งแล้วจังหวะขึ้นเนินมาสักอ่ะแปดสิบเก้าสิบร้อยหนึ่งเงี้ยมาจังหวะขึ้นเนินเรากดชิป ความเร็วเราไม่ตก ความเร็วเราไม่ตกเพื่อนๆอ่าความเร็วเราจะไม่ตกมันจะไปได้เรื่อยๆเลยเพราะฉะนั้นกดชิปตอนขึ้นเนินมาเร็วสูงกดแม่งเลย ไปได้ อ่าหรือว่าจังหวะจะเร่งแซงรถก็ได้อยู่เหมือนกันก็ได้อยู่เหมือนกันแต่ถ้าความเร็วสูงไปแล้วสักร้อยหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีผลแปดสิบเก้าสิบอะไรเงี้ยผมว่ามันไม่มีผลเท่าไหร่ไม่ได้ต่างแบบหวือหวาไอ้มีผลไม่มีผลอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่ได้แบบว้าวอะไรเงี้ยอ่าอันนี้คือการรีวิวแบบใจจริงเรื่องของ S mode T mode ของเจ้า อ่าตัว NMAX Tech Max นะครับอ่า เป็นรถที่ดีแหละเป็นรถที่ดีที่โอเคเลยนะครับเทคโนโลยีแบบสุดยอดมาก เดี๋ยวก็จะมีคนว่าโอ้ยไม่ได้อวยหรอกอันนี้พูดตามความจริงนะครับ นี่นี่นี่ดูนะ มันรู้สึกเร่งแหละ แต่ผมว่ามันไม่เท่า T mode T mode มันออกตัวกระชากกว่า ผมว่ามันกระชากกว่า อ่าใช่แล้วอีกหนึ่งอย่าง เวลาเพื่อนเพื่อนออกตัวถ้าเพื่อนเพื่อนค่อยไปก็ อ่า แต่ถ้าใครอยากจะแรงๆผมบอกเลยว่า อย่างนี้เลยนะครับ บิดปุ๊บมันจะขึ้นเป็น shift หนึ่งให้ทันที จากนั้นคุณก็ shift หนึ่ง shift สอง shift สามไปเลย สนุกว่ะ เป็นรถออโต้คันหนึ่งที่ผมขี่แล้วไม่สนุก <laughs> ถึงอย่างวะอ๋อไปข้างหน้าอีก จริงๆ ผมไม่ชอบขี่รถออโต้ ผมไม่ชอบขี่รถออโต้ เพราะเบื่อ มันไม่มีอะไรให้ทำ แต่ตัวนี้มันมี shift มันมีอะไรให้ทำ เออ มันดูแบบ มันดูมีอะไรเยอะขึ้นอ่ะ มันก็เลยดูสนุกขึ้น อืม ว้าวว้าว นี่ อ่า เนี่ยมันมี engine brake ก็โอเค ถ้าเป็นปกติคือก็ ก็ต้องปล่อยไหลตามธรรมชาติเนาะอันนี้มันมี engine brake มา ก็ถือว่าช่วยในการลงเขาได้ประมาณนึงเลยแหละ engine brake ของมันน่ะ เนี่ยถ้าลองนึกถึงนะ เราขึ้นเนินลงเนินเงี้ยเรามีคนซ้อน โอ้โห ถ้าเป็นแบบไม่มีตัว shift นะ มันต้องมันต้องแบบค่อยๆอ่ะ ค่อยๆคือก็ก็แบบนั่นแหละเร่งสุดแล้วก็ให้มันไปเองอ่ะ แต่ถ้าเราแบบมีคนซ้อนนะครับ ก็ shift ไปเลย shift ขึ้นเลย มันก็จะช่วยแบบลดภาระ ลดภาระแบบเราจะบิดอย่างเงี้ย ได้ประมาณนึง อ่า จะรู้สึกว่ารถมันจะเบาขึ้น อืม ก็ประมาณนี้นะครับ ผมคิดว่าเพื่อนๆก็อยากจะดูผมรีวิวแบบ full review ใช่ไหม เดี๋ยวผม หาทางให้ <laughs> เดี๋ยวผมหาทางให้นะครับ รีวิวมันก็ไม่ค่อยสุดหรอกมากับเขานะครับ พูดตรงๆ ไม่ค่อยสุดหรอก เพราะว่า อะไรหลายๆอย่างมันเรามันพูดตรงๆว่ามันไม่ได้แบบ ควบคุมเอง อืม มันอยู่ที่เขาด้วย อืม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมลองติดต่อเข้าหา อะไรเข้าดูนะครับ ไม่ยากหรอก ผมคุยกับค่ายรถต่างๆนี่ไม่ยาก <laughs> อยากจะได้รถคันไหนคือเอาเลยจิ้มเลยนะครับ
เองก็จะมี ลดผลเล็กน้อย